มาพบมาเจอกันแล้วนะคะ ในช่องเหรียญของรักของหวง สวัสดีนะคะพี่น้องค่ะ เออก้าวมาตะคะป้าดาป้าแดงป้านุช แล้วก็ลุงก้อยลุงดำลุงปุ้นที่นั่งอยู่ที่ใต้ต้นกล้ามันก้าวมารับฟังนะคะ แต่ว่าอย่าด่ากันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่รับซื้อแล้วก็ยังไม่ขายเพราะว่าหน้าร้านยังไม่มีแล้วก็เป็นช่องเล็กๆให้ท่านติดตามกดติดตามกดติดตามให้มากๆสักนิดนะคะพอมาเล่เร็ว ช่วงนี้คนติดตามน้อยว่าเปื่อนอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญที่หาได้มาแล้วพี่น้องเออมาให้ทุกท่านได้รับชม ไม่ได้ซื้อนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะบอกคนดีว่าจะได้ไม่ต้องตกหวานะคะประจงนี้ไม่มีใครเข้ามาว่าเลยน่ารักกันทุกคนนะคะ เอฟ ซี เหรียญนี้ให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะราคาก็ห้าสิบสตางค์ ปอโซ่เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านล่างแต่บอกราคาก่อนว่าห้าสิบสตางค์นะคะ ก็เป็นเหรียญประเทียนครับเพราะว่าเอ็ดพ้นที่เป็นเหรียญประเทียนครับเพราะว่าชายหมุนเวียนในทองตลาดนี่ไปเก็บมานะคะเป็นเหรียญทองเหลืองไปเก็บสะสมพอครบสามสี่เหรียญก็นำมา ลงคลิปทันทีทันใดทันเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกให้ดูด้านล่างแต่ตอนนี้ก็พูดถึงด้านหน้าก่อนนะคะก็มี พระพักตร์ของพ่อหลวงรอเก้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็พูดซ้ำๆซากๆกันอยู่แบบนี้นะคะ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ ก็จัดเจนนะคะแต่ว่าเรียนในไม่จัดก็มาดูเรียนที่จัดนะคะพอเรียนที่จัดจะมีให้ดู เรียนที่ไม่จัดเราก็มองป้านไปนะคะเพราะให้ดูไล่ๆเรียน เรามาพลิกดูสักเรียนพอนะคะเออพลิกสักเรียน ก็เป็นพระเศียรครับเราก็ ต้องง่ายพระเจดีย์ขึ้นข้างบนนะคะพระเศียรครับ พอเรามาดูเรียนนี้นะคะ มาดูเรียนที่ช่องนะคะเรียนอื่นก็พลิกได้เหมือนกันนะคะพระเศียรครับอืม พลิกเอ็น ตั้งด้านหน้าด้านล่างแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็เป็น วัดที่ทุกท่านก็รู้เลยนะคะพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะทองขึ้นใจเลยนะคะ อ่าพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพคงจะไม่ผิดเพี้ยนนะคะสำหรับ โปโซก็เขียนบอกท่านผู้ชมไว้แล้วนะคะ เอฟ ซี ไว้แล้วนะคะคือโปโซสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะราคาห้าสิบสตางค์นะคะ ราคาถ้าตามถ้าท่านสงสัยท่านตามว่าราคาสูงไหมนะคะท่านเก็บเอาไว้เถอะอย่านำไปใกล้ก่อนตอนนี้ถ้าว่าท่านนำไปใกล้ท่านตามราคาท่านเขาเชื่อความรู้สึกนั่งกินลูกม่วงดีว่านะคะเพราะว่าราคายังไม่สูงแต่ว่าถ้าท่านจะเก็บเก็บได้นะคะอนาคตมาแน่นอนไหมพี่น้องเอออาจจะสูงก็ได้นะคะตอนนี้ถ้าราคาห้าสิบท่านเอาไปใกล้ ปลาดำปลาแดงไปใกล้หลงเคยหลงเคี้ยวก็ราคา บาทนึงเขาซื้อนะคะ แต่ว่าเราใกล้ทำไรลาวกันบาทนึงสี่เหรียญก็ได้สี่บาท เก็บไว้ไม่ดีว่าห้าสิบสตางค์แต่บาทนึงก็คือ อ่าสูงว่าไปหนึ่งเตาห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งบาทก็ห้าสิบ สตางค์นะคะได้กำไรฉะนั้นเก็บไว้ดีว่านะคะ มันจองเรียนกองรักกองว่วงก็ไม่ต้องก้าวมาด้านะคะต้าว่าคนติดตามเป็นเส้นแล้วปะนั้นนั้น ก็ว่ากันได้มั่งเพื่อว่า ได้รับผลประโยชน์จาก YouTube แต่นี่ไม่นะคะตื่นตึงหัวเช้าอาบน้ำกินข้าวหนังยิ้มหน้าเองเราคนติดตามอยู่แถวนี้นะคะยังไม่ป้านกดตีพี่น้องเออเอ็นดูกันตา ถ้าว่าป้านกดเลวได้เบียร์จาก YouTube เดือนละสองร้อยก็อย่างดีนะคะนี่ไม่ไม่สักเปรี้ยวลุ่มนะคะถึงตานที่เข้ามาคอมเมนต์น่าน่ารักสุดๆนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์น่ากำลังใจบางทีคิดจะไม่ทำต่อเลยเออผมมีคนเข้ามาคอมเมนต์ดีใจเราก็ทำคลิปต่อแล้วตื้อว่าการให้ความรู้เล็กๆน้อยๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับตาลตาน่าจะมีความรู้มากว่าจงนี้ไล่ๆตาแต่ว่าตาลก็ยังมีน้ำใจมา สนับสนุนชงยังมีน้ำใจเข้ามาคอมเมนต์ยังมีน้ำใจเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามตื้อว่าสุดยอดก็ให้ท่านมีความสุขนะคะ คนแต้วบ้านก็ตกลอตเตอรี่กันลุยนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าอ่านศพเขาเสียชีวิตอายุสี่สิบหกก็ซื้อสี่หกกันคนสิบยี่สิบใบยาโตกันเป็นแต้วแต่ว่า เหมือนจองเรียนของเราของว่างอีโตกหรือซื้อที่ช่องใบนะคะก็ตื้อว่าช่องใบช่องโรยซื้อไอ้ติดกระเป๋าว่าไหวแต่ว่าไม่ได้ซื้อมากมายแต่ตู้ก็ได้นิดเดียวนะคะแต่ก็ไม่ถูกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจจนจบคลิปนะคะตื้อว่าสุดยอดก้อยปลาปกปักรักษาตาลนะคะที่ท่านมีน้ำใจรับฟังรับชมสวัสดีค่ะ